เพื่อนๆอยากแคปหน้าจอกันแบบยาวๆกันบ้างไหมครับ ก็ลืมวิธีเก่ากันไปได้เลยครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีใหม่ที่จะมานำเสนอกันนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นกันได้เลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ไปที่ แอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปยังแชทที่เราจะต้องการแคปหน้าจอกันรอดครับ ก็ผมจะเลือกเป็นแชทนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าแชทกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราทำการเลือกไปที่ แชทหรือข้อความนะครับ ที่เราจะต้องการแคปกันได้เลยนะครับ เลือกไปอันแรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมี pop-up นะครับ แสดงขึ้นมา ตามรูปแบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่มี pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่จับภาพกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้น ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่แชทอื่นๆนะครับ ที่เราจะต้องการแคปกันได้เลยครับ อันนี้ ผมก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ เลือก ไปแล้วนะครับ เลือกไปเรื่อย ก็ข้อความนี้ หลังจากที่เราเลือกจน เราพอใจกันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราสามารถที่จะซ่อนในส่วนของรายชื่อนะครับ ในหน้าแชทได้นะครับ ก็วิธีการก็คือ สังเกตในส่วนของด้านล่าง สุดนะครับ ที่จะมีเมนูนะครับ ที่เขียนว่าซ่อนกับจับภาพนะครับ ให้เราคลิกไปที่ซ่อนกันได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในการซ่อนในส่วนของชื่อ กันนะครับเมื่อเราคลิกนะครับ ในส่วนของชื่อนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็จะไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคน ส่งหรือใครอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราซ่อนกันเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่จับภาพกันได้เลยนะครับ ก็อันนี้นะครับผมก็จะ จับภาพไปที่ 14 ข้อความนะครับ 14 แชทนะครับ ก็คลิกจับภาพกันโลดครับ หลังจากนั้นในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ แคปหน้าจอให้เรากันนะครับ ไอตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ เมื่อเรา หลังจากที่ระบบทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ มาในหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะแชร์หรือว่าเซฟลงไปในเครื่องเราก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะแชร์นะครับ แชร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเซฟอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบดูนะครับ สิ่งที่เราแชร์มาเมื่อสักครู่นะครับ ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนของแชทนะครับ ก็จะยาวๆประมาณนี้นะครับ ง่ายไหมล่ะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการแคปหน้าจอ LINE ให้ครบทุกข้อความนะครับ โดยไม่ต้องมาเสียเวลานั่งแคปทีละข้อความข้อความนะครับ ก็จะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ